โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็พบกับ Tamakorn Naliga กันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าสำหรับเรือนนี้นะครับตอนแรกก็ว่าจะไม่ได้ทำการอัดวิดีโออะไรนะครับผมแต่ว่าคราวนี้ลูกค้าขอมานะครับเพราะว่ามันก็เป็นอีกเรือนหนึ่งเนาะที่ลูกค้าถามกันเข้ามาแล้วก็นานๆทีนะครับผมจะได้มีการเอารุ่นนี้เข้ามาเนาะเพราะว่ารุ่นนี้นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าทุนค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ พอได้มาในราคาที่ กลางๆไม่แรงมากก็ปล่อยไปในราคามิตรภาพนะครับผมก็ตัวนี้คือ Casio นะครับผมเป็น Casio นะครับ ที่สามารถดูเวลาได้ทั่วโลก สามสิบ กว่า Time Zone เลยนะครับรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Casio AE หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอแกะออกจากตัวหมอนให้ดูก่อนนะครับผมสำหรับเรือนนี้นะครับก็มีเจ้าของไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าแต่ว่าเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนเนาะ ตัวนี้นะครับผมก็ได้เป็นกล่องแทนกับใบรับประกันนะครับเพราะว่าเจ้าตัวกล่องหลักเนี่ยไม่ได้มานะครับแต่ไม่ต้องห่วงร้านผมก็จะมีกล่องแทนมีอะไรให้นะครับอ่า ถ้าเป็นรุ่นที่ มีกล่องแทนนะครับก็จะแจ้งรายละเอียดใน Facebook Fanpage นั่นเองนะครับผม อ่าเรียนตามตรงนะครับว่ารุ่นนี้ปลอมเยอะมากนะครับผมแต่ว่า รุ่นนี้มีจุดตายอยู่นะครับมีจุดตายในการดูอยู่นะครับผม นะครับรุ่นนี้มีจุดตายในการดูอยู่นะครับจุดตายจุดที่หนึ่งนะครับผมถ้าเป็นของปลอมนะครับถ้าเป็นของปลอมแผนที่โลกตัวนี้จะเป็นแผนที่โลกหลอกลวงนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันไฮไลท์อยู่ที่โซนประเทศไทยนะครับ แต่พอผมกดต่อไปปุ๊บเป็นสิงคโปร์นะครับมันก็จะไปไฮไลท์ด้านล่างนะครับเพราะสิงคโปร์อยู่ด้านล่างของไทยเนาะ กดต่อไปเป็นลอนดอนนะครับอ่าอังกฤษอยู่ทวีปยุโรปนะครับผม สังเกตว่าแผนที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ใช้งานได้จริงทุก แผนที่นะครับผม นี่นะครับอ่าปารีสนะครับก็ยังอยู่ในทวีปยุโรปอยู่ถูกไหมครับและใช้ time zone เดียวกับแถบแอฟริกานะครับ ก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบครับของแท้จะสามารถดูเวลาได้นะครับผมนอกจากนี้เราเข้าสู่โหมด World Time นะครับเราสามารถที่จะไล่ดูได้ทั้งโลกเลยนะครับแน่นอนว่าของปลอมรูปโลกนี้จะ ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับเพื่อนๆสังเกตที่แผนที่นะครับว่ามันค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ามันค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นของปลอมนี้มันจะไม่เลื่อนแบบนี้นะครับและสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับผม ของแท้นะครับคุณผู้ชมของแท้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลานะครับอ่าเดี๋ยวผมหยิบนาฬิกา ของวันนี้ให้ดูนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเอ่อประมาณเกือบเกือบสองทุ่มนะครับ ประมาณทุ่มสี่สิบหกนาทีนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมหยิบให้ดูทุ่มสี่สิบหกนาทีนะครับอ่าวันที่สองนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ผมอยู่เวลาประเทศอะไรเนี่ยเบอร์ ผมอยู่ time zone ประเทศอื่น ซึ่งมันเป็นบ่ายสามสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับก็คือเวลา home time นะครับ คือเวลาประเทศไทยนะครับ ยังคงบอกที่ทุ่มสี่สิบเจ็ดนะครับผม หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวนี้เป็นของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะถ้าเป็นของปลอมนะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่ได้เดินเหมือนนาฬิกาอนาล็อกแบบนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีวินาทีค่อยๆวิ่งนะครับผม ถ้าเป็นของปลอมมันจะกระพริบไปกระพริบมานะครับ มันจะไม่สามารถใช้งานได้จริงแบบนี้นะครับผม อ่า นะครับ อ่า มีเรื่องของการตั้งเวลาต่างๆนะครับผม แล้วก็มีเรื่องของการนับเวลาถอยหลังนะครับ จับเวลาใช้งานได้จริงนะครับ กดเริ่มจับเวลานะครับผม อ่า กดเริ่มจับเวลานะครับ สามารถกดเริ่มจับเวลาได้ แล้วก็สามารถ speed time หยุดได้และกลับมาในเมนูหน้าหลักแบบนี้นะครับผม อ่า นี่นะครับ เรายังจับเวลาทิ้งไว้อยู่แล้วก็กดสามารถกดหยุดแล้วก็ reset อ๋อขออภัยครับ กดผิดอันนั้นเป็นแสง กด reset แบบนี้ได้นะครับผม ของแท้นะครับ สายสแตนเลส buckle ตีตานะครับ แล้วก็สติกเกอร์ ซี เอ็ม จี แท้นะครับผม อ่า สติกเกอร์ ซี เอ็ม จี ปลอมเนี่ย ตัว G ตัว M ตัว C จะเล็กๆ และบางนะครับ อ่า แต่นี่เป็นสติกเกอร์ ซี เอ็ม จี แท้จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผม ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ เมื่อกี้ที่ผมกดไปมาเพื่อนๆอาจจะสงสัย เอ๊ะ ทำไมไม่มีเสียงเลย ทำไมเงียบจัง เพราะว่าผมเข้าโหมด mute นะครับ M U T E mute นะครับผม แปลว่าโหมดเงียบเสียงนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับ รุ่นปลอมไม่สามารถทำได้นะครับสำหรับเรือนนี้ก็พร้อมนะครับผม พร้อมกล่องแทนนะครับ เพราะว่ากล่องเดิมเจ้าของเก่าไม่ได้เก็บไว้เนาะ เพราะว่าตอนที่ผมไปรับมาก็คือไม่มีแล้วนะครับ กล่องเดิม อ่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่าตัวนี้แท้นะครับผมก็ให้ดูกันคร่าวๆนะครับว่าแท้ปลอมดูยังไงสำหรับรุ่นนี้ด้วย แล้วก็เป็นการรีวิวคร่าวๆของเจ้า Casio เรือนนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากอ่า YouTube Tamakorn Naliga ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ